สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ Redstone นะครับก็ห่างหายกันไปพอสมควรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาทำตัววงจรรถไฟให้ทุกคนดูนะก็สำหรับวงจรรถไฟนี้นะผมเคยสร้างมาแล้วนะครับในซีรีส์เก่าๆนะครับก็สามารถกดที่มุมขวาบนได้นะครับก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้มาดูกันนะว่าวงจรนี้มันดียังไงก็คือสมมุติเรามีแบบว่าเป็นสถานีรถไฟเนาะเป็นประมาณเนี้ยผมจำลองขึ้นมานะสมมุติเราจะนั่งรถไปอีกสถานีหนึ่งนะครับก็คือทางนู้นนะฮะเราก็ต้องเรียกรถก่อนนะครับโดยการเหยียบแบบนี้ปุ๊บนะครับก็จะมีรถมาวิ่งมาแบบนี้แล้วก็จะมา slow อยู่ข้างหน้าเรานะครับว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะถ้าเราไม่ขึ้นเนี่ยมันก็จะวนกลับไปนะครับแล้วก็ไปเก็บที่เดิมนะแต่ถ้าเกิดเราขึ้นเนี่ย สมมติเราเหยียบเรียกรถใหม่ปุ๊บแล้วเราขึ้นปุ๊บเนี่ย เราก็จะวิ่งไปตามรางนะนี่รางที่แบบพาไปนู่นไปนี่เนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนก็คือถ้าไม่มีคนเนี่ยมันก็จะวนกลับไปนะแต่ถ้าเกิดมีคนเนี่ยมันก็จะวิ่งต่อไปข้างหน้าโดยวงจรนี้นะครับก็จะพึ่ง3หลักการนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูทีละอันเนาะอันแรกก็คือการปล่อยรถจาก dispenser นะครับสมมติเราเหยียบปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถปล่อยรถออกมาแบบนี้ได้เนาะก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือต่อ redstone เข้ากับ dispenser ที่วางอยู่บนรางแบบนี้เนาะเนี่ยวางเข้าหารางพอเราส่งกระแสปุ๊บมันก็จะปล่อยรถออกมานะครับต่อมานี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของอันนี้นะครับก็คือการ slow รถนั่นเองนะครับเนี่ยก็สมมติมีรถวิ่งมานะครับมันก็จะไปเหยียบตัว detector rail ตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะทำให้วงจรข้างล่างนี้ทำงานนะแล้วก็จะทำให้แบบรางมันกระพริบนะครับก็คือ power rail เนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีกระแสไฟเนี่ยมันจะทำให้รถมันวิ่งช้าใช่ไหมอันนี้ก็คือเราให้มันกระพริบนะครับมันก็เลยแบบวิ่งช้าๆแบบนี้เนาะมันก็จะเหมือนการ slow นะครับรอแบบคนมานั่งอะไรเงี้ยตัววงจรข้างล่างก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือรถไฟเนี่ยวิ่งผ่านตัว detector เนาะแล้วก็ส่งกระแส redstone ลงมาไอ้ตัวนี้ก็คือการขยายเวลานะครับให้ redstone มันติดนานขึ้นนะครับส่วนตรงนี้ก็คือการดัน observer นะครับให้มันมาชนกันแบบนี้เนาะมันก็เกิดการไฟกระพริบแบบนี้นะครับแล้วก็ redstone torch ตรงนี้ก็คือบังคับว่าถ้าเกิดแบบมันยังไม่เปิดเนี่ยก็คือให้ไฟตรงนี้มันติดค้างไว้เลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นหลักการสุดท้ายนะครับก็คือการตรวจสอบคนนะว่ามันมีคนอยู่บนรถหรือเปล่านะซึ่งวิธีตรวจสอบก็ง่ายมากนะก็แค่ใช้ตัว tripwire hook ตรงนี้นะก็คือรถเนี่ยมันสูงแค่บล็อกเดียวนะครับถ้าเกิดมันไม่มีคนนั่งเนี่ยมันก็จะวิ่งทะลุข้างล่างนี้ไปแต่ถ้าเกิดมีคนนั่งเมื่อไหร่นะครับเราก็จะเป็นสูง2บล็อกทันทีนะครับแล้วก็ชนอันนี้ปุ๊บ นะแล้วมันก็จะทำให้ส่งสัญญาณ redstone นะไปที่รางอันนี้ทำให้รางมันสับนะครับแล้วเราก็สามารถไปอีกทางนึงได้เนาะถ้าไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมลองส่ง villager ดูนะครับนี่ ขึ้นไป ปุ๊บมันก็จะชนปั๊บแบบนี้นะครับไปแต่ถ้าเกิดมันเป็นรถเปล่าๆเนี่ย ปุ๊บ มันก็จะสูงไม่ถึงนะครับอันนี้ก็ไม่ทำงานมันก็จะวนอยู่งี้โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยแล้วกันนะครับก็อุปกรณ์ก็ใช้ประมาณนี้นะครับไอ้พวกที่เป็น64อันนี้ก็คือเอามาเยอะๆเลยนะทุกคนส่วนไอ้พวกนี้ก็คือเอามาตามจำนวนนี้ได้เลยขั้นแรกนะเราก็ต้องวางแผนก่อนนะว่าเราจะแบบให้คนยืนรอรถเนี่ยยืนรอตรงไหนนะผมก็จะเอาเป็นยืนรอสักตัวแถวนี้แล้วกันนะครับตรงนี้ นะ5บล็อกแบบนี้เนาะ อันนี้คือจุดรอรถนะครับ ตรงนี้ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ต้องทำทางรอไว้เนาะสมมติผมทำทางประมาณนี้นะครับ มี2เลนเนาะ ก็คือเลนขาไปกับขากลับเนาะ ก็ให้เราวางรางไปก่อนนะครับเป็น power rail ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครแบบว่าขี้เกียจก็ใช้เป็น power rail ตลอดทั้งสายเลยก็ได้นะครับ ก็ถ้าใช้เป็น power rail เราก็อย่าลืมให้กระแสไฟมันด้วยนะ โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการเอา dispenser มานะมาวางที่จุดปล่อยตัวนะครับ เราจะให้จุดปล่อยตัวอยู่ตรงไหนนะครับสมมติผมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จุดปล่อยตัวก็คือวาง dispenser ไปเลยตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องทำจุดเก็บรถนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เราก็ต่อ hopper มาเนาะ ก็คือให้รถมันไหลเข้า dispenser ตัวเดิมนะครับก็วิธีทำให้รถมันกลายเป็นไอเทมเหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้มันโดนแคคตัสก็ได้เนาะ ง่ายดีวิธีนี้ใช้มายาวนานนะฮะ ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ ก็วางทรายข้างหลังแล้วก็แคคตัสแบบนี้นะ แล้วก็วางรางให้มันชนแบบนี้ เราก็ลองเช็คดูก็ได้นะว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ปุ๊บหายไปแล้ว ปุ๊บหายไปแล้วมาอยู่ในนี้แทนนะครับ2คันเมื่อกี้ ต่อมาเราก็จะทำตัวเรียกรถนะครับ ก็ในที่นี้ผมใช้เป็น pressure plate นะครับ จริงๆจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะ แบบปุ่มกดหรือว่าแบบเป็นคันโยกอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมใช้แบบแป้นเหยียบแล้วกัน จะได้เหยียบปุ๊บแล้วก็มาเลยนะฮะ ก็วางแป้นเหยียบไปแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ต่อ redstone ด้านล่างนะฮะ ก็อันนี้ใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมใช้เป็นบล็อกขนแกะสีเขียวแล้วกัน จะได้เห็นภาพนะครับ แล้วก็ต่อมาเลยนะครับ ต่อให้เข้ากับตัว dispenser ตรงนี้เนาะ แบบนี้นะแล้วก็ลองเหยียบดูได้นะว่ารถมันออกไหมนะ ก็เหยียบปุ๊บโอเค ถ้ารถออกแล้ววิ่งตรงนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะ ถัดไปเดี๋ยวผมจะทำตัวรางที่มัน slow รถได้นะครับ ก็คือเราจะต้องแบบว่ากะนิดนึงนะว่าเราจะให้ slow เนี่ยตรงไหนบ้างนะคือผมกะว่าประมาณนี้แล้วกันนี่ชึบ ชึบ ประมาณนี้นะครับ ก็คือตรงนี้มันจะกระพริบนั่นเองนะ แล้วก็ขุดรางที่อยู่ข้างๆเนี่ยออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นรางธรรมดานะครับ ปึ๊บแบบนี้ จากนั้นก็วางตัว detector rail นะครับไว้ข้างหลังรางธรรมดาตรงนี้นะฮะนี่แบบนี้ แบบนี้เลยนะ จากนั้นเราก็มาด้านล่างตัว detector rail ตัวนี้นะครับ แล้วก็ฟึบเอาไว้ตรงนะ เช็คดีๆนะว่าตรงหรือเปล่า แล้วก็วาง redstone แบบนี้นะ ก็คือพอรถวิ่งผ่านเนี่ย redstone นี้ก็จะทำงานนะ จากนั้นด้านล่างนี้เราก็ทำตัววงจรขยายระยะเวลา delay นะครับแบบนี้ ปึ๊บแล้วก็วาง comparator นะครับหันหัวให้ถูกนะหันตามผมนะปึ๊บปึ๊บนะไปข้างหน้าเข้าบล็อกนี้นะแล้วก็ มันก็จะหันกลับมาแบบนี้ปึ๊บปึ๊บนะครับก็คือไป2กับ2นะแล้วก็วาง redstone ด้านบนแบบนี้ ถึงขั้นตอนนี้เราก็ test ดูก็ได้นะว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ถ้าใช้ได้ redstone มันจะติดนานๆแบบนี้นะทีนี้เราก็ทำต่อนะครับเราก็ต่อมาด้านหน้าแบบนี้ปึ๊บนะครับแล้วก็วางบล็อกด้านหน้าแบบนี้แล้วก็วางตัว redstone torch ต่อไปแบบนี้นะฮะ ทีนี้ไฟข้างบนตัวนี้ก็จะติดแล้วรางตรงนี้ก็จะวิ่งได้แล้วปกติทีนี้เดี๋ยวเรามาทำให้มันกระพริบกันนะครับวิธีการก็คือเราก็วาง sticky piston ตรงนี้นะครับแล้วก็วาง slime block 2บล็อกแบบนี้แล้วเราก็มาด้านหลังตรงนี้นะครับ slime block ตรงนี้เราก็วาง อยู่ข้างล่างนะครับเราก็วางนี้แล้วเราก็วางบล็อกข้างๆแบบนี้ปึ๊บบล็อกอะไรก็ได้นะครับแล้วก็วาง observer อีกอันหนึ่งนะครับให้มันชี้ขึ้นนะ อันนึงชี้ลงนะอันนี้ชี้ขึ้นแล้วก็ทุบบล็อกนี้ออกนะ นี่ประมาณนี้ แล้วเราก็ลองใช้รถวิ่งดูนะครับมันได้ไหม เห็นไหมมันก็จะ slow ละปุ๊บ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 นะครับสักพักหนึ่งมันก็จะติดเหมือนเดิมก็เรียบร้อยนะครับตัว slow รถนะครับก็ประมาณนี้เลยสร้างไม่ทันก็หยุดคลิปแล้วก็แคปไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวเราทำวงจรเช็คคนนะครับว่ามีคนอยู่บนรถหรือเปล่าเนาะถ้าไม่มีก็ให้มันวิ่งวนกลับไปนะครับถ้ามีก็ให้มันไปต่อเราก็กะเลยครับว่าจะสร้างตรงไหนนะผมก็อาจจะเถิบมาสักนิดนึง อาจจะทำเช็คสักตรงนี้นะครับเราก็จะใช้ตัว tripwire hook ในการเช็คนะครับเราก็วางบล็อกขึ้นมาแบบนี้นะเพื่อที่จะวางตัว tripwire hook เนาะก็ tripwire hook มันก็ต้องวาง2ฝั่งนะครับมันถึงใช้การได้เนาะแล้วก็วางตัวใยเนี่ยตรงกลางแบบนี้ปุ๊บให้มันแตกตรงนี้เนาะ ทีนี้นะครับเราก็ต้องทำการเปลี่ยนรางนิดนึงนะครับจาก power rail ตรงนี้ผมจะใช้เป็นรางธรรมดาแบบนี้นะฮะ ปุ๊บก็คือตรงกลางแล้วก็ไปทางซ้ายทางขวาแบบนี้นะฮะแล้วก็เถิบไปอีกบล็อกหนึ่งนะครับตรงนี้จะเอาไว้เลี้ยวนะครับก็คือเราสามารถวางรางออกมานะครับให้มันเลี้ยวมาอีกรางหนึ่งได้เลยนะครับ ปุ๊บ เราก็จะได้รางประมาณนี้นะครับก็คือถ้าเกิดมันไม่มีคนอ่ะมันจะวนกลับนะครับแต่ถ้าเกิดมันมีคนมันก็จะไปทางนู้นนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนบล็อกนิดนึงนะครับจะได้มองเห็นเนาะว่ารางไหนมันเอาไว้เลี้ยวเนาะอันนี้นะครับเราก็ต่อบล็อกมันมาแบบนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็วางตัว redstone torch เนี่ยข้างใต้แบบนี้นะ ให้มันชี้ขึ้นแบบนี้เนาะตรงๆนะแล้วเราก็มาดูนะครับว่ารางเป็นยังไงเนาะ จากนั้นเราก็ต่อไฟนะครับเข้าบล็อกที่มี redstone torch วางอยู่แบบนี้นะ ก็ต่อขึ้นมาให้มันชนกับตัว tripwire hook นะฮะ ปึ๊บโอเคทีนี้เราก็ลองดูนะว่าถ้าเกิดเราชนเนี่ยมันจะเปลี่ยนโอเคมันก็เปลี่ยนนะปึ๊บ ปึ๊บ ทีนี้เราก็ลอง test ดูนะว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ปึ๊บมันก็จะมา slow ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วทีนี้มันก็จะวิ่งตรงนี้ถ้าไม่มีคนมันจะวิ่งกลับนะครับ โอเคแล้วมันก็จะไปเก็บเนาะทีนี้ถ้าเกิดมีคนอย่างเราล่ะ มีคนอย่างเราปุ๊บมันก็จะเป็น ปึ๊บมันก็จะไปต่อนะครับประมาณนี้ทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการสร้างนะครับบอกเลยว่าง่ายมากนะครับง่ายนิดเดียว ที่เหลือยากไม่ใช่โอเคก็เมื่อกี้เราสอนสร้างตรงนี้ใช่ไหมผมก็ทำให้มันไปชนกับอันเก่าพอดีนะครับนี่ ก็คือทีนี้มันก็จะชนกันแล้วทีนี้เราก็สามารถใช้ได้2ฝั่งเลยนะครับสมมุติผมเนี่ยนี่คือเลยที่เราเพิ่งสร้างนะเราก็เหยียบปุ๊บ แล้วก็นั่งแบบนี้เนาะสมมติเรามี2สถานีนะครับอันนี้เป็นสถานีที่1นะครับแล้วก็อีกอันนั้นเป็นสถานีที่2เราก็สามารถนั่งฟืบแล้วก็ไปเชื่อมกับรางนี้นะฮะ มันก็จะไปเก็บอัตโนมัติเนาะแล้วถ้าเกิดเราจะนั่งกลับเราก็แค่ มาอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้แล้วก็นั่งตรงนี้นะฮะ ทีนี้เราก็สามารถนั่งไปมาระหว่าง2สถานีได้แล้วก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการสร้างวงจรรถไฟเนาะก็สามารถเอาไปทำเล่นกับเพื่อนได้นะครับใครทำได้หรือไม่ได้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย